งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ในงานในงานก็ยังคงมีตัวมาตรการที่เกี่ยวกับในเรื่องของตัวโควิด พอสมควรนะครับพอสมควรเช่นเราก็แนะนำว่าทุกท่านที่ไปเที่ยวงานนะครับก็น่าที่จะต้องต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับนะครับแล้วก็ มีระยะห่างเพราะในบูธที่เราจัดแต่ละบูธเราก็คำนึงถึงในในเรื่องของตัวมาตรการเว้นระยะห่างไว้ไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเที่ยวงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติแล้วก็ไปด้วยความปลอดภัยนะครับ ในงานผมคิดว่า เป็นการรวม ของที่สุดนะครับที่สุดของ นวัตกรรมด้านสมุนไพรประจำปีเลยนะครับปีนี้กรมเองกับทางผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับเราจะลองลองทรายนะครับลองพยายามดูว่าสมุนไพรไทยนั้นจะไปสู่สมุนไพรโลกได้หรือไม่นะครับโดยเราขยับในเรื่องของธีมจากมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติเป็น Thailand Herbal Expo นะครับถ้าเกิดว่า ตัวความเชื่อมโยงระหว่างตัวเศรษฐกิจไทยผ่านสมุนไพรไปสู่เศรษฐกิจอาเซียนเอเชียหรือเศรษฐกิจโลกได้นั้นปีหน้าเราคุยกันแล้วว่าเราจะไปเป็นอาเซียน Herbal Expo นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับไปดูความก้าวหน้าในเรื่องของตัวนวัตกรรมหลากหลายที่ผมเองยังต้องยอมรับว่า ไม่น่าเชื่อว่าตัวสมุนไพรเนี่ยสามารถ สร้างคุณค่าในเชิงตัว ผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อสุขภาพได้ได้มากมายเหลือเกินนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลายๆผู้ประกอบการนะครับสามารถที่จะ สกัด ตัวสมุนไพรที่โดดเด่นนะครับเช่น ยกตัวอย่างนะครับตัวกระท่อมนะครับแล้วมาวิ่งแล้วมาผสมผสานกับในเรื่องของตำรับยาแผนไทยแล้วก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ไม่น่าเชื่อครับ เหล่านี้เนี่ยมีนักวิจัยที่คิดค้นสำเร็จแล้วผมคิดว่า ตอนนี้ ผู้ประกอบการ เกษตรกรรายย่อยที่หรือรายหลักที่ปลูกกระท่อมแล้วจะบ่นว่าตัว ขายไม่ได้ราคาตกต่ำแต่ถ้าเกิดไปเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการที่เขามีความสามารถในการส่งออก สารสกัดจากตัวกระท่อมไปทั่วโลกซึ่งในงานนี้มีอยู่สองรายนะครับที่เขาจะเปิด เปิดเจรจากับ คนปลูกของเมืองไทยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะนำตัวกระท่อมเนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อสุขภาพในเชิงบวกเนี่ยได้อย่างมากมายครับซึ่งผมคิดว่า อยากจะเชิญชวนเลยครับว่าอย่าพลาดนะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับไม่มีงานไหนยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วที่เกี่ยวข้องกับตัวสมุนไพรครับ วันที่หกถึงสิบสัปดาห์หน้าครับวันพุธนะครับวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ